ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมที่ทาง Call of Duty เนี่ยเขาได้ทำการเปิดมาใหม่นะครับ เมื่อไม่กี่วันนี้นี่เองนะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่าดวงใจสมรภูมินะครับ ดวงใจสมรภูมิ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเป็นยังไง แล้วก็มีวิธีการทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม รับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆมาตรงคำว่ากิจกรรมครับ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้า Challenger Pass นะครับ ให้เราไปที่หัวข้อนะครับคำว่าภารกิจครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆมองหาทางด้านซ้ายมือครับ แล้วไปที่คำว่าพิเศษครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับ มาที่หัวข้อที่ชื่อว่าดวงใจสมรภูมินะครับแลกรับรางวัลนะครับ มาที่หัวข้อที่ชื่อว่าดวงใจสมรภูมิแลกรับรางวัลนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปมีชื่อว่าดวงใจสมรภูมินะครับสำหรับระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 24 เดือน 6 2567 นะครับ ถึงวันที่ 22 เดือน 9 2567 นะครับ ก็เท่ากับว่าเรามีระยะเวลาทั้งหมดนะครับ 3 เดือนในการทำกิจกรรมหรือว่าภารกิจตัวนี้นี่เองนะครับ ให้สำเร็จนะครับ เพื่อรับรางวัลอันนี้นี่เองครับ เป็นปืน S36 นะครับกระ สีชมพูทั้งกระบอกเลยนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ถือว่าสวยมาก ทีนี้ครับสิ่งจำเป็นนะครับที่เราจะต้องใช้ในการสะสมหรือว่าในการที่เรานำไปแลกรับรางวัลก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่าโทเค็นธนูนะครับ ผมเรียกว่าโทเค็นธนูหรือว่า Cupid Arrow นั่นเองนะครับ ให้เราทำการสะสมนะครับธนูเพื่อนำไปแลกรับรางวัลนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็รู้วิธีการทำวิธีการเล่นแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภารกิจกันบ้างนะครับสำหรับในภารกิจเนี่ยของดวงใจสมรภูมินะครับเขาแบ่งออกเป็น2 part ก็คือในส่วนของดวงใจสมรภูมินะครับ ภารกิจรายสัปดาห์และดวงใจสมรภูมิ ภารกิจหลักนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูในส่วนของดวงใจสมรภูมิ ภารกิจหลักกันก่อนนะครับนี้นะครับจะเป็นดวงใจสมรภูมินะครับ ในส่วนของดวงใจสมรภูมิภารกิจหลักนะครับสำหรับในภารกิจหลักนะครับ ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะ เพื่อนๆสามารถทำได้จนกว่าจะหมดระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับ หมายความว่าตลอดระยะเวลา 3 เดือนเนี่ย เพื่อนๆจะเข้ามาทำวันไหนก็ได้ จะเข้ามาทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จนกว่าจะหมดระยะเวลาในการทำกิจกรรม หรือจนกว่าจะหมดวันสุดท้ายของกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆก็ยังสามารถเข้ามาทำได้อยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าภารกิจนะครับภารกิจหลักคืออะไร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันทีละภารกิจนะครับว่าแต่ละภารกิจเนี่ยทำยังไงนะครับเราถึงจะได้รับในส่วนของธนูเพื่อนำไปแลกรับรางวัลนั่นเองนะครับสำหรับในภารกิจที่1นี้นะครับเขาบอกว่าให้เราทำการสังหารศัตรูนะครับให้ครบ300ครั้งลงเล่นในด่านของ multiplayer นะครับถ้าเราทำสำเร็จครับเราจะได้รับในส่วนของธนูเนี่ยเพิ่มอีก10อัน นะครับ เพิ่มอีก10อัน ต่อมาครับให้เรานะครับทำการสังหารศัตรูนะครับให้ครบ100ครั้งนะครับลงเล่นในด่านของ Battle Royale ถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก10อัน นะครับ ต่อมาครับให้เราทำการชนะนะครับ25ครั้งในด่านของ Multiplayer นะครับให้เราชนะ25ครั้งในด่านของ Multiplayer นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของโทเค็นเนี่ยธนูนะครับเพิ่มอีก10อันนั่นเองมาครับให้เรานะครับชนะนะครับในด่านของ Battle Royale เนี่ย25 ครั้งหมายความว่าให้เรานะครับเล่นได้ที่1เนี่ยนะครับในด่านของ Battle Royale เนี่ยให้ได้25 ครั้งนะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของธนูเนี่ยเพิ่มอีก10อันนะครับ ต่อมานะครับให้เรานะครับทำ damage ใส่ศัตรูให้ครบ 10,000 damage นะครับหมายความว่าให้เรายิงนะครับ ให้เรายิงใส่ศัตรูเพื่อเป็นการสะสม damage นะครับให้ครบ 10,000 damage นะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับ ลงเล่นในด่านของ Battle Royale นะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของโทเค็นธนูเนี่ยเพิ่มอีก10อัน นะครับต่อมาครับให้เราทำ 20,000 damage นะครับใส่ศัตรู นะครับลงเล่นในด่านของ Multiplayer นะครับแค่เปลี่ยนจากนะครับ ด่านของ Battle Royale มาเป็น Multiplayer แล้วทำ damage ใส่ศัตรูให้ครบ 20,000 damage นะครับเราจะได้รับในส่วนของโทเค็นธนูนะครับเพิ่มอีก10อันนั่นเอง นะครับ ต่อมาครับให้เราทำการล็อกอินนะครับในวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับเราจะได้รับธนูเนี่ยเพิ่มอีก10อันนะครับล็อกอินในวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก10อัน ล็อกอินในวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ 2567 นะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก10อันนะครับ ทำการล็อกอินนะครับในวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก 10 อันนะครับทำการล็อกอินในวันที่ 3 สิงหาคมนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก 10 อันนะครับ ทำการล็อกอินในวันที่ 4 สิงหาคมนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก 10 อันนะครับ ทำการล็อกอินนะครับในวันที่ 10 สิงหาคมนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก 10 อันนะครับทำการล็อกอินในวันที่ 11 สิงหาคมนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก 10 อันนะครับ ทำการล็อกอินในวันที่ 17 สิงหาคมนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก 10 อันและสุดท้ายครับทำการล็อกอินในวันที่ 18 สิงหาคมนะครับเราจะได้รับธนูเพิ่มอีก 10 อันนั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดนะครับในส่วนของดวงใจสมรภูมิภารกิจหลักนะครับที่เพื่อนๆจะต้องทำให้ผ่านนะครับถ้าเพื่อนๆทำตามที่ผมบอกนะครับทำตามที่ผมแนะนำไปรับรองครับว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บธนูได้ครบทุกภารกิจแน่นอน นะครับ ในส่วนต่อมาครับเราจะมาดูในส่วนของนะครับ ดวงใจสมรภูมิภารกิจรายสัปดาห์นะครับ นี้นะครับจะเป็นในส่วนของดวงใจสมรภูมินะครับภารกิจรายสัปดาห์ นะครับสำหรับในภารกิจรายสัปดาห์เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นนะครับจะต้องทำให้เสร็จภายใน1สัปดาห์หรือว่าภายใน7วันนะครับก่อนที่ภารกิจเนี่ยจะ reset นะครับสำหรับภารกิจรายสัปดาห์นะครับจะถูก reset นะครับในทุกๆวันจันทร์นะครับตอน 7 โมงเช้าของทุกๆวันจันทร์นะครับ ย้ำนะครับว่า reset ทุกวันจันทร์ 7 โมงเช้า นะครับ ทีเนี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละภารกิจเลยนะครับว่าแต่ภารกิจเนี่ย เขามีอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับและทำยังไงเราถึงจะได้รับธนูนั่นเองนะครับโดยที่ภารกิจนะครับรายสัปดาห์จะมี5ภารกิจนะครับให้เราได้ทำกันทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อรับธนูเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ผมจะไล่จากบนขึ้นผมจะไล่จากบนลงล่างนะครับสำหรับในภารกิจที่1นี้นะครับเขาบอกว่านะครับให้เราเล่น5แมตช์กับเพื่อนเล่นในโหมดใดก็ได้นะครับถ้าเราเล่นกับเพื่อนครบ5แมตช์นะครับเราจะได้รับในส่วนของธนูเพิ่มอีก5อันนะครับสำหรับตรงนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า นะครับการที่เราจะเล่นกับเพื่อนได้นั้นเนี่ยเพื่อนของเราอะครับจำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนในเกมของเราจริงๆนะครับที่เราได้ทำการแอดเข้ามาหรือว่าเขาแอดเรามาแล้วเรารับเขาเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยครับ แล้วชวนเขามาเล่นนะครับเราก็จะสามารถ ทำภารกิจได้สำเร็จนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับ หาเพื่อนโดยการสุ่มนะครับหาเพื่อนโดยการสุ่มแต่ว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาในเกมเนี่ยตัวเกมเขาก็จะไม่นับให้เรานะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นเพื่อนในเกมอันนี้บอกไว้นิดนึงนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่า ทำไมเล่นกับเพื่อนแล้วถึงไม่ผ่านนะครับต้องเป็นเพื่อนในเกมจริงๆเท่านั้นนะครับต้องเป็นเพื่อนที่ add เรา add เข้ามาแล้วเขารับเราเป็นเพื่อนแล้วเราชวนเขามาเล่นเนี่ย เขาตัวเกมเนี่ยเขาถึงจะนับว่าเราทำภารกิจสำเร็จนะครับถ้าไม่ใช่เพื่อนในเกมยังไงก็ไม่มีทางสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้เข้าใจตรงกัน นะครับ <coughs> ต่อมาครับในส่วนของภารกิจที่2นะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับเล่นกับเพื่อน10แมตช์นะครับเล่นในโหมดใดก็ได้นะครับเล่นในโหมดใดก็ได้เล่นกับเพื่อน10แมตช์นะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของธนูเพิ่มอีก5อันนะครับเล่น10แมตช์นะครับในด่านของ multiplayer ในโหมดจัดอันดับนะครับถ้าเราเล่นนะครับครบ10แมตช์นะครับในโหมดจัดอันดับนะครับในด่านของ multiplayer เนี่ย ย้ำนะครับว่าโหมดจัดอันดับนะครับก็เหมือนกับการลง rank นั่นแหละแต่เป็นในส่วนของ multiplayer นะครับในโหมดจัดอันดับนะครับถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เราจะได้รับธนูเพิ่มอีก5อันนะครับแล้วก็ login รายสัปดาห์นะครับ login ทุกๆสัปดาห์นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของธนูเพิ่มอีก5อันนะครับแล้วก็เล่น5แมตช์นะครับในด่านของ multiplayer ในโหมดจัดอันดับนะครับในโหมดจัดอันดับนะครับถ้าเราเล่นนะครับครบ5แมตช์ ในโหมดจัดอันดับเนี่ยเราก็จะ ได้รับในส่วนของ นะครับ ธนูเพิ่มอีก5อัน นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของดวงใจสมรภูมินะครับ ภารกิจรายสัปดาห์ก็จะมีเท่านี้ครับก็จะมีประมาณนี้ ในส่วนต่อมาครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดวงใจสมรภูมินะครับแลกรับรางวัลนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำภารกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภารกิจรายสัปดาห์หรือว่าภารกิจหลักครบแล้วนะครับถ้าแน่ใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยสามารถเก็บได้ครบแล้วนะครับเก็บได้พอแล้วนะครับที่จะแลกรับรางวัลให้เรามาหน้านี้ครับมาที่หัวข้อดวงใจสมรภูมินะครับแลกรับรางวัล นะครับ ผมก็ได้พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าการแลกรับรางวัลเนี่ยมันแลกยังไงนะครับก็คือให้เราทำการสะสมธนูนะครับให้ครบตามจำนวน ซึ่งของรางวัลแต่ละชิ้นครับเขาจะบอกว่าเขาต้องใช้ธนูกี่ชิ้น ต้องใช้ธนูกี่อันนะครับในการแลกรับรางวัล ถ้าเกิดเราจะแลกรับปืน ซึ่งเป็นของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ เราจะต้องมีธนูทั้งหมดนะครับ 150 อันนะครับในการแลกรับปืน S36 นะครับกระบอกสีชมพู กระบอกนี้นี่เองนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากแลกนะครับ ก็เป็นตัวละครก็ได้ครับ ใช้ธนูเนี่ย 80 อันนะครับในการแลกรับตัวละคร หรือถ้าใครไม่อยากได้นะครับ ก็ยังมีในส่วนของปืน skin ปืนนะครับ กระเป๋า นะครับ ก็มีกระเป๋า มีร่มชูชีพ มี paraglider นะครับ ให้เราได้แลกรับกัน แต่ว่าจำนวนของธนูเนี่ยที่ใช้ในการแลกรับเนี่ยจะน้อยกว่าในส่วนของตัวละครแล้วก็ปืนที่เป็นปืนหลักนะครับ ที่เขาให้เราแลกรับรางวัลนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสรุปกิจกรรมดวงใจสมรภูมินะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการสรุปกิจกรรมนะครับ หรือว่าภารกิจนะครับ ดวงใจสมรภูมิ ถ้าใครนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ คิดว่าคลิปนี้ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและที่สำคัญนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับ ก็มุ่งสู่ 600 ซับต่อไปนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย